สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรของ Samsung ครับ โปร Trade In Trade Up นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีสมาร์ทโฟนรุ่นเก่า ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ วันนี้ถ้าเกิดลูกค้าสนใจในตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Series อยู่แล้วนะครับ วันนี้เรามีส่วนลดเครื่องเปล่าให้ สี่พัน บาท แต่ถ้าเกิดลูกค้าเอาเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ครับ รับโปร Top Up เพิ่มอีก สองพัน บาท แต่ว่าจะมีเงื่อนไขทั้งหมดถึง แปด ขั้นตอนนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ในส่วนขั้นตอนแรกตัวเครื่องต้องสามารถออกจาก iCloud หรือ Google Account ได้ ขั้นตอนที่สองตัวเครื่องสามารถเปิดเครื่องได้และสามารถเข้าหน้าโฮมได้ ขั้นตอนที่สามหน้าจอมีปัญหาจอเขียวจอมืดจอกระพริบหรือไม่ ขั้นตอนที่สี่หน้าจอหรือกระจกด้านหลังมีรอยแตกหรือไม่ ขั้นตอนที่ห้าระบบสัมผัสทัชสกรีนมีปัญหาหรือไม่ ขั้นตอนที่หกตัวเครื่องมีปัญหางอหรือไม่ ขั้นตอนที่เจ็ดโทรศัพท์สามารถโทรเข้าโทรออกได้หรือไม่ ขั้นตอนสุดท้ายตัวเครื่องติดล็อกซิมหรือติดสัญญาณเครือข่ายหรือไม่ หากผ่านทั้งแปดข้อนี้ลูกค้าจะได้ราคาสูงสุดเป็นเกรด A ทันที พร้อมเพิ่มเติม Trade Up เพิ่มอีก สองพัน บาท หากตรวจ แปด ข้อไม่ผ่านตัวเครื่องจะไม่ร่วมรายการโปรโมชั่น Trade Up แต่ยังสามารถทำ Trade In เพื่อรับส่วนลดค่าเครื่องได้ตามปกติ คุณลูกค้าสามารถเช็คราคาตัวเครื่องได้เองผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นบนหน้าจออยู่ในขณะนี้ รวมถึงเงื่อนไขต่างๆเกี่ยวกับการรับเครื่องก็สามารถเช็คผ่านเว็บไซต์ได้เลยครับ อีกทั้งสามารถเช็คร้านค้าที่ร่วมรายการผ่านทางเว็บไซต์ Samsung Thailand slash Trade In Promotion ได้เลยครับ ส่วนวิธีการใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราเข้าเว็บ Trade In Samsung Remobi เราก็สามารถเช็ครุ่นที่เราต้องการได้เลย นี่คือรุ่น Samsung ที่ผมกำลังจะใช้งานนะครับ เช่น เอส เก้า Plus เลือกความจุ และเลือกราคาประเมินพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นี่คือราคารับซื้อแบบปกติ และนี่ก็คือราคารับซื้อพิเศษถ้าเกิดลูกค้าสนใจในตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Series และลูกค้าก็สามารถประเมินอาการเครื่องเก่าของคุณลูกค้าเองได้ เพียงเท่านี้ลูกค้าก็สามารถรับรู้เงื่อนไขของเรทราคาตัวเครื่องนั้นๆได้ อีกทั้ง Samsung ยังรับซื้อเครื่องเก่าสูงสุดถึง สาม เครื่อง เพื่อนำมาเป็นส่วนลดในการซื้อเครื่องใหม่ต่อหนึ่งรายการ การประเมินราคารับซื้อจะต้องเป็นไปตามราคาที่บริษัทผู้รับซื้อกำหนดเท่านั้น อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นผ่อนผ่านบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนอีกด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับโปรโมชั่น Trade In Trade Up นะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะดูร้านค้าที่ร่วมรายการได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ